วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ห้าสิบเอ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการสื่อเชื่อม หากความคิดสอดคล้องกับเต๋า ชีวิตจะเหมือนได้เกิดใหม่ สามจุดสาม หากความคิดสอดคล้องกับเต๋า ชีวิตจะเหมือนได้เกิดใหม่ ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ หกสิบห้า กล่าวว่า คุณธรรมล้ำลึกสุดหยั่ง ไกลสุดขอบฟ้า ตรงข้ามกับความรู้ทั่วไป แล้วจึงมีความกลมกลืนและราบรื่นมาก คนทั่วไปสามารถมองเห็นความเป็นไปของเรื่องราวในด้านตรงได้ แต่มองข้ามด้านกลับได้ง่าย มองเห็นแต่ภาพหยาบๆภายนอก แต่ค้นพบความจริงอันละเอียดอ่อนได้ยาก เต๋าคือการเคลื่อนที่หมุนเวียนเป็นวงกลม เรามองปัญหาต้องคำนึงถึงทั้งด้านตรงและด้านกลับ มองให้ทะลุทั้งภายนอกและภายใน หลายครั้งที่ภายนอกดูคล้ายสูญเสีย แต่ในความเป็นจริงคือเพิ่มคุณประโยชน์ มองระยะสั้นดูคล้ายลดลง แต่ระยะยาวนั้นเพิ่มขึ้น นี่คือจุดเด่นที่ตรงกันข้ามกับความรู้ทั่วไปของคุณธรรมล้ำลึกพอดี พลังของคุณธรรมล้ำลึกคือการหลอมรวมและชำระล้างให้สะอาด คนเราเมื่ออ่อนน้อมและวางตนอยู่ต่ำ จะประสานความแข็งกับความอ่อน เมื่อให้อภัยและเข้าใจ จะประสานความดีกับความชั่ว เมื่อสงบนิ่งและควบคุมตนเองได้ จะประสานความถูกกับความผิด เมื่อมอบอุทิศด้วยความสุข จะประสานตัวเรากับผู้อื่น แม้พลังงานจะคละปนเปกันยุ่งอย่างไร ทันทีที่ผ่านการหลอมรวม และชำระล้างด้วยคุณธรรมล้ำลึก เมื่อหลั่งไหลกลับมา ล้วนกลายเป็นพลังชีวิตที่บริสุทธิ์ได้ เมื่อพลังกลุ่มนี้ไหลผ่านกายใจ กายใจปรองดอง ไหลผ่านครอบครัว ครอบครัวปรองดอง ไหลผ่านธุรกิจการงาน ธุรกิจการงานปรองดอง ไหลผ่านสังคม สังคมปรองดอง ความปรองดองทั้งสี่ คือดินแห่งชีวิต หากดินอุดมสมบูรณ์แล้ว ชีวิตย่อมเจริญงอกงาม นี่คือแล้วจึงมีความกลมกลืนและราบรื่นมาก คัมภีร์เต้าเต๋อจิง คือตำราสร้างอริยบุคคล ความแตกต่างระหว่างอริยบุคคลกับคนธรรมดาคือการคิด อริยบุคคลประสบปัญหาจะเรียกร้องตนเอง พัฒนาตนให้สมบูรณ์ ดังนั้นพลังจึงอยู่กับร่างกายตน ส่วนคนธรรมดาเมื่อประสบปัญหาจะโทษผู้อื่น โทษสิ่งแวดล้อม ดังนั้นความสำเร็จหรือล้มเหลวอยู่ในกำมือผู้อื่น อันที่จริงหากใช้จิตที่โทษผู้อื่นมาโทษตนเอง ใช้จิตที่ให้อภัยตนเองมาให้อภัยผู้อื่น ปัญหาหลายอย่างจะแก้ไขได้โดยอัตโนมัติ เมื่อเปลี่ยนการคิดจะเปรียบเสมือนการล้มโดมิโนตัวแรก หลังจากนั้นจะนำมาซึ่งปฏิกิริยาต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่ อย่าได้ดูถูกการคิดที่ไร้รูปเลยทีเดียว หากการคิดสอดคล้องกับเต๋า ชีวิตจะเหมือนเกิดใหม่แน่นอน มีเพียงการมองชีวิตจากตำแหน่งที่สูงยิ่งขึ้น ให้อภัยสรรพสิ่งด้วยจิตใจที่กว้างยิ่งขึ้น และทำงานจริงด้วยกำลังที่มากยิ่งขึ้น ชีวิตจึงจะเป็นไปตามที่เราปรารถนา เดินไปสู่ความสำเร็จและความผาสุก บนถนนสายนี้ คุณค่าและความสำเร็จล้วนอยู่ที่การยืนหยัด อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง